ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้อีโมบางตัวที่มันสามารถเสกของออกมาได้แล้วเอาไปแกล้งคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถแกล้งใครได้หรือเปล่า ไอ้ท็อปตอนนี้มึงเข้าเวรอยู่ปะ
อะไรนะ
ช่างหนึ่งคนมึงเข้าเวรใช่ปะ
กูเนี่ยแหละ
ไอ้ละไอ้ช่างมันมีไอ้มันเรียกว่าอะไรวะมันเรียกกล่องได้ใช่ปะมันเสกอะ
เดี๋ยวลองดู
มันคืออะไรวะกล่องอะไรวะ
นี่นี่นี่มีอันนี้กลวย
มันมี อะไรบ้างมีกล่องมีกล้วยกับกล่องเหรอแล้วกล่องอะ
มีกลวยแล้วก็กล่อง ใช่ นี่ไงกล่องไม่เห็นเหรอ
มันเอาได้เยอะแค่ไหนเยอะแค่ไหน
น่าจะได้เรื่อย
เอาแล้วมึงเก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้ด้วย
ไหนแล้วมึงวางเยอะๆดิ <laughs> พอ
<laughs> เดี๋ยวเก็บก่อนไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวเราเว้ยท็อป
เดี๋ยว
เราจะเอาอันเนี้ยไปแกล้งตำรวจ
อ๋อ
คือเราจะเสกแบบในร้านอ่ะเยอะๆเลยแล้วคือเราจะไปปล้นไม่ใช่ปล้นเอาเงินนะเว้ยเราจะปล้นแค่ให้ตำรวจมันมาเว้ย
กูไหวไหมวะคอมกูเนี่ยไหวไหมวะ
แล้วคอมมึงจะไหวไหมเนี่ยถ้ามันเยอะๆมันจะหน่วงใช่ป่ะ
<laughs> เออใช่
โอเค
เดี๋ยวไปลองกัน
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะนอนแอบในรถนี้ตรงหน้าร้านเว้ยเพราะว่า เราจะฟัง reaction ตำรวจว่ามันจะ คุยอะไรกัน
มึงต้องขับไปมึงต้องหา
ไปเปลี่ยนชุด
area เอง
ก่อนเราไปเปลี่ยนชุดเป็นสีดำดีกว่า ไป เดี๋ยวมันตอนเช้าอ่ะ ไม่เป็นไรมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ปะ
เออได้อยู่
ได้อยู่ใช่ปะ
เออไม่มีใครเห็น
ไปร้านขวามือแล้วกัน
เดี๋ยวกูต้องถอดหมวกกู
แล้วกูก็จอดที่เดิมเลยที่กูเคยทำ เนียนไว้ โอเค
มึงให้กูวางยังไงก่อน
ฮะ
มึงให้กูวางยังไง
ก็วางเต็มร้านเลย คือ ตรงนี้เราน่าจะมีเวลามากพอแล้วมึงเอาหมวกมึงออกก่อน
กูต้องวางก่อนใช่ไหม
หมวกอะมึงเอาหมวกออกไปเนี่ยมึงวางเต็มเลยเนี่ยวางเต็มเลย
ไหนโอเควางแล้วนะ
เนี่ยเอาเลย ระหว่างตำรวจแหลกมาถึงแหลกกับเราแหลกก่อนไหนจะเกิดเรื่องก่อนกันวะ
เอาอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว
ฮะ
กูว่ากูละแหลกก่อน
เอาดิ วางเยอะๆวางเยอะๆเห็นถ้าสมมติคนมาไกลๆอ่ะมันเห็นปะวะ
เห็นไหมมึงเห็นไหม ทำไมกูไม่เห็นวะ กูไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นใสๆหมดเลยอ่ะ
เอา
เออนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงนี่ไงโหลดไม่ทันไงเฮียโอ้โหท็อป มึง
<laughs> ไปปล้นเข้าไปปล้นไป
แป๊บนึงมึงเอาเยอะๆเลยไม่เห็นแรกเลยวะไอ้ท็อปชิบหายกูเปิดไปได้
เนี่ย
เฮ้ยท็อปไอ้เหี้ยมันเปิดไปได้นี่ว่ะ
สวยดิตำรวจเข้ามาไม่ได้แล้วกันนะนี่ไงนี่ไง
ตำรวจเข้าไม่ได้นี่เอาจริงๆรถคันนั้นกูว่าไม่มีประโยชน์ว่ะตำรวจจะเข้ายังไงอะ
เออ
ไอ้ท็อปมึงง้างไว้ดิง้างมา มึงง้างมาก่อนแล้วมึงวางหน้าประตูด้วยวางหน้าประตูด้วย
อ๋อ
ไอ้ท็อปไม่เห็นแหลกเลยมึงแหลกปะ
วางยังวะ ไม่แหลกไม่แหลก
ไม่แหลกหรอ
แต่ภาพมันหายหายขาดขาดหายหาย
ถ้าสมมติตำรวจมันมามันจะรู้เปล่าวะ
ตำรวจมันเยอะขนาดไหนวะตอนนี้กูอยากรู้อ่ะ
ตำรวจ อะไร
ไม่ไอ้กล่องอะมันเยอะขนาดไหน
เยอะมาก แต่มันยังไม่แหลกเลย
กูไม่เห็นมึงไม่แหลกอะช่างมันแต่มึงเอามึงไปปล้นก่อนแค่มันเห็นแค่นี้ก็ตกใจละมึงนอนอยู่หลังเคาน์เตอร์มันก็ไม่รู้หรอก
เฮ้ยมันมีอันแหลกอะแป๊บนึงอันไหนวะ
นั่นมันอีโมหรือเปล่า
มันมีแบบ โน้ตแพดไม่ใช่ เฮ้ยกีตาร์ก็ได้นี่หว่า กีตาร์อะไรก็วะ
ไม่
ไม่รู้ว่ากูเอากองกันเยอะๆเลย
เอลมี
เหี้ยแล้วเนี่ยเต็มร้านเนี่ยสัส
เปิดประตูให้กูหน่อย
ฮะ
เปิดประตูให้กูหน่อยเร็วกูเริ่มแหลกแล้วเร็วเริ่มไม่ไหวแล้วเออ
เปิดประตูเหรอ เริ่มแหลกกันเหรอ ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้ท็อป เหี้ยละ
เอ้ยกูเข้าได้กูได้
แล้วจะออกยังไงอะ
ปล้นเลยเหรอปล้นเลยเหรอ
จะออกยังไง
ก็วิ่งออกไปเลยไง
ออกไม่ได้
วิ่ง อะไรออกไม่ได้กูออกได้
เนี่ย ไม่ได้เนี่ยมึงออกได้ปะ
ไหนวะ ไหน นี่ไงเออว่ะ
นี่ไงไหนไหน
เออ
มึงเก็บข้างหน้านี่ดิมึงเก็บตรงประตูดิ มึงเก็บได้ปะ เก็บออกไปไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ พอแล้วพอแล้ว
เออได้แล้วได้แล้ว
มาวางเพิ่มมาวางกลวยดิ เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ เยอะเท่าที่แบบมันจะเริ่มหน่วงเริ่มแหลกแล้วกัน
โอ้ ยกูบักหลังคาเลยกูขึ้นบนหลังคาเมื่อกี้
มึงอย่าเดินมึงอย่าเดินอยู่ที่เดิม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตกอีกแล้ว
อะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอันนี้คือโละของมือสองไงใครอยากได้ก็หยิบไป
ตกอีกแล้ว
กีตาร์แม่งโคตรเยอะ
เอ้ยเพื่อนกูเข้าไม่ได้อะเหรอหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ตูให้กูเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ เข้ามา
ปล้นได้ยัง
ปล้นเลยมึงปล้นเลยมึงปล้นเลย
ปล้นแล้วนะ เอ้า
อะไร
ประตูปล้นเข้าไม่ได้ มึงมาดูนี่เออ
ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยเหี้ย เป็นไรปะฮะ
เข้าประตูไม่ได้
ไม่ได้ก็เหี้ยแล้วกูเข้ามาแล้ว เดินเข้าไป
อันนี้เปิดแล้วเหรอ ไม่ได้เนี่ย
เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้งั้นมึงทำเพิ่มแล้วกัน
เออเดี๋ยวกูทำเพิ่มเองเอาอะไรเอาอะไรเพิ่ม
เอาทั้งสองเลย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูเดินยังล้มอ่ะ
ทำไมมึงเริ่มหน่วงยัง
เออ
<laughs>
ออกยัง
กูเปิดเรียบร้อยแล้วกูจะไม่เก็บเงินไม่งั้นมันจะรีเจ็คไปออกไปออกไป
ออกแล้วนะ
ออกเลยออกเลยไอ้พ่อกูรู้สึกว่ามันน้อยลงว่ะ ทำท่าทำท่า
เฮ้ยรีบๆเดินไปดิ
มึงอะมาดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยท่านั้นมีไหนวะ
เออ
191
เร็ว
เอาแล้ว ใครมาวะ
ๆอุ้ยโหดิฟมาเลย
<laughs> เดี๋ยวดู อะไร ผบ.ป่าวะ
กูไม่รู้อ่ะ
ผบ.
แต่กู
ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้แต่มันจอดดูที่อะไรวะน่ะ
แล้วตำรวจเอ้ยเฮ้ยลงมาละ
เออเติ้ล
โอ้โหเหี้ยควัก
โอ้
taser
ไอ้ปวด
<laughs> เข้าร้านไม่ได้ ไอ้เหี้ยเข้าร้าน
ไอ้โคโลแล้วผบมาแล้ว
ผบ.นี่ผบ.
เฮ้ยเติ้ลชิบหายละ
รู้ป่าวะ
กูว่ารู้ไอ้เติ้ล
ไอ้ท้องไปเหี้ย
ไอ้เติ้ล สตาร์ทดิสตาร์ทดิ สตาร์ทแล้วไปสตาร์ทแล้วไป
ไอ้ท้องมือกันละ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูเข้าร้าน
ตัวใครตัวมันละ
โอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นเพราะว่ามันเข้าร้านไม่ได้
โอ้ย โดนจับเลยกู
ใจเย็นบอบอ ไอ้เหี้ยท็อปกูรู้แล้วทำไมเราไม่ได้ยินแบบว่ามันคุยกัน Discord ไง
เออว่ะ
เอออย่าลืมว่ามันคุยกัน Discord นี่ว่ะ
สวัสดีครับไอ้เหี้ยรถโดนยึด
โอเคกล่องเครื่องมือมาจากไหนวะเนี่ย
ขออนุญาตค้นตัวนะ
ไม่รู้ตำรวจมันมาเอง ไอ้เหี้ยโดนจับเลยเหี้ยอย่าไปทำเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ ย
เดี๋ยวขอตัวอีกคนนึงนะ
ไอ้เหี้ยเงินก็ไม่ได้เอามา
ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจพวกผมแค่มาดูเฉยๆ
อ๋อ
บอกมาเก็บขยะ
<laughs> เป็นไงผมบอกแล้วไม่ได้ปล้น
ดูคนรถนะครับมีเปล่ามีของกลางเปล่าในรถอ่ะ
ไม่มีไอ้เหี้ยกูก็ไม่มีจะมีได้ไงกูไม่ได้จกมา
นี่เลยนะที่บอกว่า
กลางมีนั่นอ่ะไม่มีเหรอ
ไม่มีของกลางอ่ะผมไม่ได้ปล้น
เอารถคันนี้หนี
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ
เออ
คุณตำรวจลองไปเช็คในร้านสิ
เด่นคือเข้าร้านไม่ได้เลยนะ
เออมึงถามนี่มีเคสเหรอ
มีเคสเหรอครับตรงนี้
เห็นมันมีเคสแล้วผมเลยมาครับผม
ตีเนียนไม่รู้เรื่องตีเนียนไม่รู้เรื่อง
พวกผมมาดูเฉยๆพวกคุณตำรวจลองไปดูข้างในร้านสิ
เข้าไม่ได้
ผมอยากเข้าไปด้านในแต่มันเข้าไม่ได้อะ
<laughs>
ทำยังไงดี
ทำไงดีแล้วใครเขามาทิ้งอะไรตรงนี้เนี่ย
เติ้ลอุ้มกูไปทีกูไปไหนไม่ได้
เอาโชว์หมดเอาไป
เออนี่ไงนี่ไงเข้าได้แล้ว
เข้าไม่ได้
โอ้โหตำรวจอุ้มบักเอาไว้วะ
ผบครับ ขออนุญาตนะครับ
ปล่อยไม่ได้
ภาพกูแบบตอนนี้กูแหลกด้วยภาพกูไม่ตรงเลยเว้ยเออ
ใช่เหรอ แล้วทำไมตำรวจไม่เห็นจะแหลกเลยวะ
เดินได้ครับแต่มันของผมมันแหลกยังไงไม่รู้
<laughs> กูว่าจะมาวางยาตำรวจกูว่ามึงนี่เป็นเอง
กูว่ามึงกูโดนวางยาเองแล้วเนี่ย กูเดินไม่ได้
มึงแหลกมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
<laughs>
คือภาพมันไม่ตรงภาพมันไม่ตรง
ไอ้เหี้ย ฮะ
จริงๆภาพไม่ตรง
ไหน แหลกก่อ
เออเนี่ยเออ
อ่ะ เดินได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่กูเดินแล้วนี่กูเดินแล้ว
<laughs>
อุ้มกูอุ้มกู
โคตรเหี้ยเลยมึงแหลกเองแล้วเนี่ยเหี้ย
เออ เออ ไม่กูวางยาเองวะ
ฮัลโหลคุณตำรวจ
ว่า
แหลกไหมครับข้างในอ่ะ
มันก็ไม่แหลกนะ
ไม่แหลกว่ะอ๋อโอเคครับ ไอ้ท็อปไม่แหลกแล้วทำไมมึงแหลกอ่ะ
ทำไมของกูหนักอะเออ สงสัยกูเป็นคนวางมั้ง
เออเกี่ยวป่าวะ
รถก็โดนยึดทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ยรถก็โดนยึด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้คือภารกิจเราคืออะไร
ภารกิจของเราคือ ในเมื่อมันไม่เป็นอะไรแล้วก็เฮ้ย ไอ้ท็อป
แล้วก็ อะไรวะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอาจจะแหลกกันในพวกเนี้ยลงลงลง
พี่ชาย เฮ้ยอะไรนี่พี่เป้า
เฮ้ยผีบ้า
มึงเอากล่องเครื่องมือด้วย
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้
อะไรเนี่ย
เสกกระจายเลยเอา
<chuckles>
<laughs>
อ๋ออะไรเนี่ย
โอ้ผมกำลังกวาดอยู่เลยเอ้า ดีทำเงี้ย
ไอ้ท็อปเอาเยอะๆเอาเยอะๆกล่องเครื่องมืออะ เอาเยอะๆเอาเยอะๆ เฮ้ย
เออตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วขึ้นรถดิ
ไอ้ท็อป
โหลครับเล่นอะไรครับเนี่ย
ไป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 
<laughs>
ไปแล้วเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี เรื่องอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเป็นเพราะว่านี่เว้ยคนมันน้อย
ใช่
ใช่ถ้าคน60 50 60ตอนที่เหมือน airdrop ไอ้เหี้ยแม่งยังไงก็หน่วงเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้การละงั้นเรา
แมน
ใช้วิชาหนีตำรวจแบบ 300%
300 IQ
300
เออ
IQ ที่โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ไปดู
ไอ้เหี้ยเป็นวิชาโคตรเหี้ยนะเว้ยท็อปลงก่อน
ไปดูแล้วกัน
คามุย ชิปอี เอาเหี้ยได้ <laughs> แล้วตำรวจมาทำอะไรเนี่ย
บันเทิงละอุ้ย
อะไร
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพวกผมกำลังคุยกันอยู่ครับ
กำลัง
ครับโตทำไมมีดูมีพิรุธจังครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะครับ
มีได้ยังไงคุณตำรวจ
ใช่เหรอ
ใช่
แต่งตัวดำๆใส่เลยดำๆดูมีพิรุธนะเนี่ย
โอ้ไม่มีหรอกไม่มี
ไม่มีพวกผมใจขาว
ตัวก็ดำ
ตัวก็ดำแต่ตัวดำดำ
ไปละคุณตำรวจ
อะไรก็ดำนี่ออร่า
<laughs> ไอ้เหี้ยกูแต่งตัวแบบนี้ก็ อันนี้เหรอวะ
ออร่าความชั่วเรามันขนาดนั้นเลยว่ามันแผ่กระจายขนาดนั้นเลยวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ตำรวจขับผ่านยังดูออกว่าเราจะไปทำอะไรไม่ดี
<laughs>
โอเคประมาณประตูที่สองประตูที่สามอ่ะ
มันไกลไปปะวะ
อ้าวมึงเอาไว้นี่เหรอ
เออ
อ๋อถ้ามึงเอาไว้นี่ได้อยู่
อ๋อ เฮ้ยแล้วทำอะไรอ่ะ เอาไอ้สัตว์แล้วกูนั่งกล่องได้ยังไง
ห้องกลางเนี่ยห้องกลางเนี่ยเออห้องนี้แหละ
ก็นี่ไงอ่ะมึงลองทำดิ
ขึ้นมา เอ้าเมื่อกี้กูยังโดนรถอยู่เลยรถอยู่ไหนอ๋อรถอยู่ไกลเกินแป๊บนึง
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
เราต้องการให้พอดีเอ้าอีลักกี้มา
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
กูตกใจ
แก้เสร็จแล้วเหรอ
กูก็ตกใจ
มาทำอะไรเนี่ย
จะมาเงี้
แง่สิไอ้ท็อป
เอ้าพี่จีไม่ใส่สูทเหรอ
แง่เลยแง่เลยแง่เลยเดี๋ยว อ๋อ จะเกรียนตำรวจน่ะ
มาได้ไงเราอะ
ปล้นเลยปล้นเลยเดี๋ยวถ่วงเวลาให้ไอ้ท็อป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 
จะป้อนหนู
ก็เลยเดี๋ยวทวงให้
มึงเอากล่องขังลักกี้ก๊อปเออป๊อปเออป๊อปเฮียท็อป
ได้
ไอ้เหี้ยก๊อปป๊อปท็อปเฮียอะไรไม่รู้ตอนเนี้ย
<laughs>
บอกมันปล้นเลยบอกมันปล้น เอาใครมาเปิดอ่ะ
อะไรวะ
อะไรวะ
เอ้ยไปร้านอื่นร้านอื่น
จุ มันไปร้านอื่นจุไปร้านอื่น
เออไปร้านอื่นหลอกไปร้านอื่น
จุอะไรจุอะไร
ไปร้านอื่นไปร้านอื่น มายังไงเนี่ย
โกหกมัน
เดินหนูมาอา34อยู่ข้างหลัง
ปะร้านอื่น
ไปร้านแดงมา
โอเค
จอดพอ
ตำรวจมันเห็นนะ
เห็นช่างมันดิ
อ๋อ ได้ปะโอ้
เอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยขโมยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ท็อปแต่ละอย่างที่เราไอ้คิดค้นนะไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
กูเหนื่อยกูเหนื่อย อะไร
ยังปล้นเลยปล้นเลย
ประตูนี้ปิดได้ไหมวะ
เฮ้ยท็อปแงะอะไรแงะอะไรท็อปเงาะแงะเร็ว
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
เออปิดเลยปิดเลยตรงนี้เลย ไอ้ท็อปหลายๆกล้องหลายๆกล้องเห็นเยอะๆเยอะๆมันจะได้แบบ
เห็นไหม กูไม่เห็นกูไม่เห็น พอแล้วพอแล้วพอแล้ววิ่งไปวิ่งไป
<laughs> แล้วเราจะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวประตูนอกนี่อีกประตูนอกนี่อีกเดี๋ยวประตูนอกนี่อีกสัก
วางเยอะๆวางเยอะๆ จริงๆก็ว่าไว้แค่ตรงนี้ก็น่าจะฮากว่านะ <laughs> ไอ้ท็อปตำรวจมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตำรวจอ่ะ มาละมาละ
แล้วแล้วแล้ว ออกได้ไหมวะ
<laughs> เออเฮ้ยมันออกไม่ได้เว้ยแต่มันเข้าได้เว้ย
เรากดนอนเรากดนอนเรากด
ไม่เห็นหรอกเชื่อกู
ใช่เหรอ
เออมันไม่หันมามองหรอก
ไปดูเขาหน่อยไหม
ฮะ ตำรวจไม่มาแล้ววะตำรวจไม่มา
ไปดูเขาหน่อยไหม
บอกว่าจะทวงตำรวจมาไอ้แกแม่งขังเลยเนี่ย
ไอ้ท็อปท็อปเงียบเงียบท็อป <laughs> ท็อป
ปล่อยกู
ท็อปเงียบเงียบท็อปเงียบเงียบท็อป
ปล่อยกูเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเห็นเราแล้ว ทำอะไรไม่ออกมา
ปล่อยก่อนออกไม่ได้ ปล่อยก่อน ปล่อย
ไอ้เหี้ยแม่งยืนบ่นตั้งนานแล้วเว้ยท็อป
กูร้อง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยตีแล้วตีแล้วนะ
ปล่อย ปล่อย
ปล่อยดู ปล่อยไหมปล่อยไหม
ปล่อยพี่จีปล่อย
โอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีหนีหนี
เฮ้ย เดี๋ยวให้มันร้องเพลงช้างให้มันร้องเพลงช้าง
ร้องเพลงช้างก่อน
ให้มันร้องเพลงช้างเรา
ร้องเพลงช้างออก
เพลงช้าง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโตโตไม่เบาจมูก
ให้จบเอาให้จบ
ไอ้เหี้ย
ยาวๆไม่แกงง่วง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่าควาย
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่
มีหูมีตาหำไม่เอา ถูกไหมถูกไหม
ไม่ถูก
เอามันไม่ถูกอ่ะ
เดี๋ยวกูมาถึงแม่งบ่นตั้งนานแล้วเว้ยเหี้ยกูว่ามันน่าจะบ่นนาน
กูว่า
ทำอะไรกันเนี่ย
เอาออกมาแล้วหรอ
นี่มันกักขัง
ตำรวจไม่มาไม่เกี่ยวตำรวจไม่มา
โอ้โหขังกันขนาดนี้เลยว่างั้น
เอาไอ้เหี้ยออกไม่ได้
ไอ้ท็อปขามุยท็อป
ไปฟัง
ท็อปขามือออกไป เออ กูไม่ได้ อ๋อได้แล้วท็อปเอารถเอว
เออได้ เดี๋ยวมันบ่น
ด่านสองร้องเพลงช้างอีกรอบหนึ่ง
ร้องเพลงมันร้องเพลงอื่นบ้างเหรอ
แล้วใครมาเนี่ย ใครวะเนี่ย
ไม่รู้
โหลครับ
ครับผม
โดนขัง
เขาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเรามาจากใครโอ้ยมาโคตรเยอะเลยท็อปไอ้เหี้ยมาแล้วเนี่ย
เรียกพวกมาเต็มเลย
ใช่ปะเนี่ย
โดนขัง
เอ้ยสวยละ
มีคนโดนขังเนี่ย
โดนขัง
ทำอะไรอ่ะ
ให้เขาร้องเพลงช้างครับ
เอาเรียบร้อยเข้าไปขังอีกคน
หมูติดกับไอ้
อะไร
เฮ้ยดันไอ้เหี้ยนี่เข้าไปเติ้ล
ท็อปดัน
ดิ
ไม่ได้ข้างในก็ดันเข้ามา เราจะทำยังไงดีกับคนข้างในนี้
ผมไปเถอะ
มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหม
เอาแค่เจ๊
มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมให้เขาสองคนให้เขาสองคนจูบไหม
ใช่กอดกันกอดกันดิบอกรักกันด้วย แล้วก็จูบกันด้วยจูบกันด้วย
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ เพื่ออิสรภาพไง
อิสรภาพเหรอ
ปล่อยผมไปเถอะ
วันนี้อะไรใครไปวิ่งเข้าไปตอนนี้ไอ้ท็อปกูบอกเลย
เราทำตามเขาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ปล่อยผมไปเถอะ
อะไรอึบอึบอะไร
นี่คือกั้นใจ
จุ๊บด้วยจุ๊บกันด้วยจุ๊บกันด้วย
สวัสดี
เสียงจุ๊บไง
ไอ้เหี้ย ทำจริงๆวะเนี่ย
ใช่
จูบ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อีกคนยังไม่ได้ยินคนไม่ได้ยิน ขอเสียงผู้ชาย
ไอ้เหี้ยโคตรดีเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำกันนี้เลยเหรอพี่
ดีๆก็มาให้เหยื่อตกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งหาตัวไอ้สองแม่งวิ่งเข้าไป คนที่สองแม่งยังวิ่งเข้าไปไอ้ท็อป กูว่านะ
ได้ละได้แผนเล่น
แผนเล่นเนี่ยแผนเนี่ยกูว่าใช้ได้คือตอนเนี้ย
<laughs> เออใช่
มันคนเฮียตำรวจก็ไม่มีแล้วใช่ไหม ตำรวจกับคนไม่มีแล้วเพราะมันดึกไงเดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช่ ได้
ตอนมีคนใช่ป่ะ
เช้าตอนเช้า
เรามาดักร้านเว้ยพอใครเข้าไปใช่ป่ะ
ไปโพดปุ๊บ
เราวางข้างในเหมือนกัน
ปิดแม่งเออแบบไปดักรอหน้าร้านเลย
ข้าง ในล็อกนึง ใช่เราจะมาดักรอหน้าร้านไงใครเข้าไปปุ๊บเราจะไปวางข้างใน ชุดหนึ่งแล้วก็ชุดสองข้างนอกโอเคป่ะ
โอเค โอเค
ไปแล้วครับผมคลิปนี้
คืนนี้กูต้องนอนเออ เดี๋ยวคืนนี้ต้องนอนเช้าๆหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเช้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราใช้วิธีนี้แหละแล้วก็
ๆได้
คนข้างหลังผมนะครับ EQ Knock Gaming อย่าลืมไปติดตามนะครับ
ครับฝากช่างผมด้วยนะครับ
<laughs> ความเกรียนแบบนี้
เฮ้ยแต่ร้านนี้ก็ได้นะ
ฮะ
เฮ้ยเราไปหาร้านก็ได้คืนนี้